สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตอนแรกนี่ก็มาจาก ไหนนะ มาจาก วิ่งมาจากอะไรนะ แยกกบินน่ะ แยกกบิน แล้วเลี้ยวตรงอะไรนะ ตรง มาเองก็ลืมเองเนาะ มาจากสระแก้วนะมาจากสระแก้วแล้วมากบินแล้วมาแยกตรงไหนสัก แห่งนี้แหละ แล้วเราตั้งค่าว่ามาตลาดกบินทร์บุรี <laughs> เดี๋ยวนี้มันพาไปไหนไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ มันพาเข้าจนเราหลงอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่สถานที่เป้าหมายที่มันพาไป ทีนี้พาออกทีนี้ พาออกก็ตั้งค่าใหม่ ตลาดกบินเหมือนเดิม ทีนี้เขาพามาเส้นทางไหน ทีนี้เราหลงแล้ว ตอนนี้เราหลงเส้นทางเพราะตอนขาออกเนี่ย พามาออก ตรงไหนก็ไม่รู้ว่า แต่ว่า เป็นตลาดกบินนั่นแหละ แต่ เผอิญเราไปเจอไอ้แยก อะไรนะ แยกชุมชนตลาดเก่าอ่ะ เป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่มีบันไดอยู่ริมถนนขึ้นชั้น2อะไรประมาณนั้นน่ะ ไปเจอตรงนั้นก่อน ตลาดก็มองเห็นแล้วล่ะ แต่มันอยู่คนละด้านกันนะ อยู่คนละด้าน อยู่คนละฝั่ง เนี่ยตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถนนเส้นนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่า ตลาดมันอยู่ฝั่ง ขวามือ เราก็จะหาทางเข้าอยู่หรอก แต่เราก็วิ่งมาเรื่อยๆก่อนเผอิญไปเจอก็เขียนว่าชุมชนตลาดเก่า เราก็เลยแวะเข้าไปดู โอ้โห บ้าน เก่า บ้านเก่าสภาพตลาดเก่าอะ บ้านเก่าแต่ จะพังก็ยังไม่รื้อนะอะไรประมาณนั้น น่าทำรายการผีอ่ะ <laughs> บ้าน อนุรักษ์ไว้เปล่าไม่รู้นะแต่ว่า เป็นบ้านเก่ามากเลย มีคนอยู่ก็มีนะ หลายหลังก็ไม่มีคนอยู่ เรามาเจอโดยบังเอิญนะเราก็ ลองวิ่งเข้าไปดูเขาเขียนว่าชุมชนตลาดเก่านี่ตรงซ้ายมือนี่แหละ บ้าน มันก็เป็นสภาพ เก่ามากอะ แล้วที่แปลกใจที่เราเห็นก็คือมีบันไดขึ้นชั้นสองอยู่ริมถนนนะ อันนี้แปลกมากสำหรับเราเลย ทำไมเขา เนี่ย อะไรเอ่ย เนี่ยมันเป็นชุมชน ตลาดเก่าอ่ะเหมือนเขาอนุรักษ์ไว้ไหมใช่ไหม มีคนอยู่ก็มีนะที่ไม่มีคนอยู่ก็มี แล้วก็ แปลกตรงที่ว่ามีบันไดขึ้นชั้นสองอยู่ริมถนนเลยนี่แหละ มีอยู่ สองสามหลังหรือเปล่าจำไม่ได้ เนี่ยเหมือนก็มีคนอยู่ด้วยนะ เนี่ย ขวามือเนี่ยเห็นบันไดขึ้นชั้นสองไหม แปลกมากเลย บางหลังก็ พังไม่พังแลนะคนไม่มีคนอยู่แล้วก็มีเนี่ย ที่มีคนอยู่ก็มี เราไม่เคยดูรายการผีนะไม่รู้พวกที่เขาถ่ายทำ รายการผีเขามาถ่ายไหม แล้วก็เราก็ไม่รู้อันนี้ ตรงนี้ก็มีหลังคา ค่อมถนนด้วย ลักษณะของตลาดเก่าเนาะ นั่นคือตลาดเก่าอะ แล้วก็ไม่เคยมานะมาเจอโดยบังเอิญ บรรยายไม่ถูกเราถนนอะไรอะไรนะ ตอนไปแล้วพระตอนหลงไปแล้วหลงกลับเนี่ย <laughs> หลงกลับเนี่ยมันพาทางกลับมาที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ ขาไปก็ไม่คุ้นเคยอยู่แล้วขากลับก็ยิ่งโอ้พาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อะไรตรงไหนก็ไม่รู้ หลงเลยทีนี้ บรรยายไม่ถูกเลยว่าถนนอะไร อันนี้เราเห็นว่ามันสุดแล้วนะมันสุด ตลาดเก่าชุมชนตลาดเก่า เลยเลี้ยวออกมา ตื่นเต้นกับสภาพบ้าน สภาพดู เนี่ยที่มีบันได อันนี้เหมือนจะมีคนอยู่ไหมเนี่ยไม่เข้าใจเลยบางหลัง เหมือนไม่มีคนอยู่แล้ว บางหลังก็จะพังแล้วอ่ะ เนี่ยน่าทำรายการบางรายการมากเลย ถ่ายทำหนังเนาะ หนังอะไรบางอย่างประมาณนั้น ที่แปลกตาสำหรับเราคือบันไดนี่แหละเนี่ยซ้ายมือดูเนี่ย บันไดขึ้นชั้นสองทำไมถึงทำอยู่ริมถนนแบบนี้ เพื่ออะไร เวลาเขาขายของขึ้นไปชั้นสองเลยหรือไงขึ้นเลยหรือไง เพราะมันเป็นตลาดอ่ะเราก็ไม่เข้าใจนะเพราะเป็นตลาดก็น่าจะ เป็นตลาดชั้นสองด้วยหรือเปล่าสมัยนั้น แปลก ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้เลยเนี่ยว่าทำไมเขาถึงทำบันได ขึ้นชั้นสองเลยอยู่หน้าบ้านเนี่ย ถ้าเป็นบ้านคนธรรมดาทั่วๆไปก็ทำไว้ในบ้านเนาะ นี่มันเป็นตลาดเก่าอ่ะเข้าใจว่า มีการค้าขายอยู่ชั้นสองด้วยแล้วก็เลยต้องทำบันไดไว้เวลา ไปซื้อของก็ขึ้นบันไดริมถนนเลยอะไรประมาณนั้น หรือเปล่านะอันนี้ก็แค่ ตั้งข้อสงสัย มีหลายหลังเลยอะทำ รายการอะไรนะรายการเกี่ยวกับ ของเก่าอะ บ้านเก่า หรืออะไรบางอย่างที่ต้องใช้บ้านเก่าอะไรสภาพสิ่งแวดล้อมเก่าๆเนี่ย เราว่าเหมาะอยู่นั้นเนี่ย หรือก็อาจจะมีรายการแล้วเราไม่ได้ดูก็ได้นะ อาจจะมีรายการหลายรายการมาทำแล้วก็ได้ ชุมชนตลาดเก่ากบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่แรก เรานึกว่าตลาดกบินทร์บุรีเนี่ยจะอยู่แถวแยกกบิน พอเรามาจากสระแก้วอ่ะ เราก็นึกว่าแถวแยกกบินมันจะมีตลาดอยู่แถวนั้น เพราะมันจะมีอะไรอุตสาหกรรม304อะไรประมาณนั้นนะเราก็คิดว่าตลาดอยู่แถวนั้นไง จริงๆแล้วมัน ระบบมันพาเราหลงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ หลงไป10 กว่ากิโลอ่ะ15 กิโลมั้งเข้า ซอยอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนวิ่งออกมาทีนี้มันไม่วิ่งออกทางเดิมอ่ะ ที่เราหลงเลย นี่ก็เข้าตลาดแล้วเนี่ยตลาด ตลาดกบินทร์บุรี ที่เราตั้งค่าไว้นะมันก็พามาทางนี้นี่แหละ ซึ่งเราก็บรรยายไม่ถูกเลยว่าเราออกมาทางไหน ก็พามาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกนั้นแยกนี้ จนเราหลงเลยอ่ะ ว่าไม่เคยมา ไอ้วันที่ไปถ่ายกบินเนี่ยเราก็ถ่ายกบินก่อนนี่แหละ แล้วเราก็ไปปราจีนบุรี แล้วเราก็ไปนครนายก ปราจีนไปนครนายกอ่ะมันแค่25 กิโลก็เลยไปนครนายกด้วย อีตอน อัพ ไปนครนายกก่อนแล้วก็ปราจีนแล้วก็ มาแยกกบินนี่ทีหลัง ไม่ใช่แยกกบินที่พูดผิด ตลาดกบินบุรี ทำไมร้านค้าร้านขายถึงปิด หรือยังไม่เปิดหรือยังไง อันนี้ก็ เรามาเมื่อวันไหนนะวันก็ไม่เราไม่ได้มาวันหยุดเรามาวันธรรมดานี่แหละ เรามาวันอังคารหรือไม่ใช่หรือเปล่า หรือวันจันทร์หรือวันอังคารอะไรประมาณนี้เราก็ แต่ไม่ใช่วันหยุดอะ อันนี้ถนนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้จอด เช็คโทรศัพท์เลยเพราะอยู่ ในระหว่างถ่ายอยู่เราก็ไม่รู้ตอนนั้นนะ ว่าเราวิ่งอยู่ตรงไหน แต่ มีช่วงหนึ่งนะ คือรถไฟมาพอดีอ่ะ รถไฟ วิ่งผ่านกบินนี่มันจะไปสายเดียวกับไปที่ ไหนนะไป ชายแดนนะไปอรัญญประเทศหรือเปล่า ขบวนเดียวกันหรือไม่ รถไฟสั้นๆนะมีประมาณสัก4 หรือ 5 โบกี้อะไรประมาณนั้นนะ ไม่แน่ใจนะ เราวิ่งมาทันถึงเลยรถไฟมาแล้ว ทีนี้เราวิ่งหาสถานีรถไฟด้วย ว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็เจอด้านหลังเหมือนกันนะแต่ก็ เข้าไปไม่ได้นะ เราก็ไม่เคยมาหรือมันเข้าได้ก็ไม่รู้ วิ่งแบบงงๆ เอาวนเข้ามาแล้วก็วิ่งแบบงงๆนี่แหละ วิ่งหา ตลาดสดตลาดอะไรด้วยนะที่วิ่งเนี่ย ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ถนนก็แลโล่งๆ เราอยู่โซนไหน ของกบินก็ไม่รู้เนี่ยแล้วว่า ทำไมมันแลโล่งๆจัง เจอทางแยก <laughs> ก็คิดเหมือนกันนะจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวดีเนาะทางมันไปไหนเนาะ งงนะครับ <laughs> ตรงนี้หรือไงที่มันเป็น อะไรเนี่ย สถานีตำรวจย่อยอะเป็นป้อมอะ ด้านซ้ายนี่เป็นอะไรอะเป็น หนองเป็นแม่น้ำ อะไรก็ไม่รู้ วิ่งแบบงงๆแต่ทำไม มันเป็นอาคารพาณิชย์ทำไมเขาปิดนะ มันน่าจะเป็นร้านค้า เป็นในตัวตลาดทำไมร้านค้าปิดเยอะจัง เป็นร้านค้าหรือเปล่า หรือเป็นตึกว่าง ยังไง ก็ไม่เข้าใจอะ ยิ่งวนไปวนมาก็งง งงเหมือนกันว่าจะไปทางไหน ยิ่งออกนอกเมืองหรือไงเนี่ย เนาะ น่าจะออกนอกเมืองแล้วล่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ